สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษสุดหรรษากันนะคะ ห้องเรียนอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านแม่น้ำคูนะคะ โดยครูนุชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลง เอ บี ซี กันก่อนนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที A Apple A Apple B Boy B Boy C Cat C Cat D Dog D Dog E Elephant E Elephant F Fish F Fish G Goat G Goat H Horse H Horse I Eagle I Eagle J Jet J Jet K Kite K Kite L Lion L Lion A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที M Monkey M Monkey N Nest N Nest O Orange O Orange P Pen P Pen Q Queen Q Queen R Rabbit R Rabbit S Sheep S Sheep T Train T Train U Umbrella U Umbrella V Van V Van W Watch W Watch X X-ray X X-ray Y Yo-yo Y W C Zebra C Zebra A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที
วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกตัวที่คุณครูขีดเส้น ว่างไว้นะคะ A แล้วก็ขีดแล้วก็ C ตัวที่คุณครูขีดไว้คือให้ตอบตัวไหนคะ อ่า ตัว B ถูกต้องค่ะ และข้อที่สองนะคะ มีตัว B ตัว C และคุณครูเว้นไว้ตรงนี้คือตัวอะไรคะ ตัว D ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็มีตัว D ตัว E และคุณครูเว้นไว้นั้นคือ ตัวอะไรคะ ตัว F F โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ และมาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คุณครูมี เกิดตัวกำหนดให้ก็คือตัว E ตัว F และคุณครูเว้นว่างไว้นี่คือตัวอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ตัว G G สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือ ภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดไปหน้าที่แปดนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกเสียงและทบทวนตัวอักษร A ถึง Z นะคะ แล้วเขียนตัวอักษรที่หายไปนะคะ หน้าที่เก้า เหมือนกันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนตัวอักษร A ถึง Z แล้วเขียนตัวอักษรที่หายไป เหมือนกันนะคะ เด็กๆทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย